วัดศรีคีรีสุวรรณารามตั้งอยู่เลขที่1หมู่ที่2ตำบลศรีคีรีมาศอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภาค 5 หนเหนือระยะจากตัวอำเภอคีรีมาศไปทางทิศตะวันตกประมาณ5 กิโลเมตรมีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่22 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวาเริ่มสร้างวัดครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2477 โดยมีนางเติมรัตนเอี่ยมเป็นผู้ถวายที่ดินสร้างวัดเพื่ออุทิศให้กับพระพุทธศาสนาและนายโหมเนนเอี่ยมถวายที่ดินอุทิศให้กับพ่อกิมคุณแม่หยิบเนนเอี่ยมโดยใช้ชื่อว่าวัดท่าดินแดงนับตั้งแต่วันที่1 เมษายนพุทธศักราช 2477 คณะศรัทธาได้ร่วมกันสร้างอาคารเสนาสนะมาโดยลำดับทั้งอุโบสถศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์เมรุวิหาร สิ่งก่อสร้างเสนาสนะที่สำคัญภายในวัดคืออุโบสถทำด้วยคอนกรีตก่ออิฐถือปูนขนาดกว้าง7 เมตรยาว16 เมตรสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2510 มีพระพุทธรูปประธานในอุโบสถปางสะดุ้งมารมีนามว่าพระศรีสุวรรณรัตนมณีมีพระเพากว้าง54 นิ้วเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยเนื้อทองแก่ลงหินหล่อเมื่อปีพุทธศักราช 2499 วิหารทำด้วยคอนกรีตก่ออิฐถือปูนขนาดกว้าง 9.50 เมตรยาว 25.50 เมตรสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2541 มีรอยพระพุทธบาทจำลองสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีประดิษฐานภายในวิหารที่นำมาจากถ้ำเขาพระบาทอุโบสถเคยประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองและเทวรูปพระนารายณ์สี่กรนำมาจากถ้ำเขาพระบาทแต่ส่วนพระนารายณ์ได้ถูกโจรกรรมไปเหลือแต่รอยพระพุทธบาทจำลองเท่านั้นศาลาการเปลี่ยนทำด้วยไม้เนื้อแข็งขนาดกว้าง16 เมตรยาว40 เมตรสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2520 กุฏิพระสงฆ์จำนวน4 หลัง วันเวลาผ่านอุโบสถหลังเก่าได้ชำรุดทรุดโทรมพระครูวรธรรมประยุทธ์ทุเรียนวรธรรมโมและคณะศรัทธาได้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ขนาดกว้าง 9.50 เมตรยาว 25.50 เมตรสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2541 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2545 และได้จัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อวันที่ 8 ถึง 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 วัดศรีคีรีสุวรรณารามหรือวัดท่าดินแดงมีพระครูวรธรรมประยุทธ์ทุเรียนวรธรรมโมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสปีพุทธศักราช 2501 จนถึงปัจจุบัน ลำดับรองเจ้าอาวาสตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันปีพุทธศักราช 2521 ถึง 2546 พระครูจันทศรีลาภรณ์สมบุญจันทศรีโลปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาลานพระวนารามปีพุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบันพระครูไพศาลกิจจาธรพนมไพรสิริทโรเป็นรองเจ้าอาวาสและดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบ้านป้อมลำดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันปีพุทธศักราช 2528 ถึง 2547 พระครูวิสุทธิธรรมานุกูลประเสริฐอินทยาโนปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหมอสามัคคีธรรมและเจ้าคณะตำบลศรีคีรีมาศปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2553 พระวินัยธรภูวดลภูวเมโทพระครูสุเมธภูวดลปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดขุนนาวังและปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2554 พระสมุพนมไพรสิริทโรพระครูไพศาลกิจจาธร เทพเจ้าแห่งเขาหลวงพระครูวรธรรมประยุทธ์หลวงพ่อทุเรียนวัดศรีคีรีสุวรรณาราม นามเดิมชื่อว่าทุเรียนนามสกุลกล่อมปานเกิดเมื่อวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2476 ตรงกับขึ้น1ค่ำเดือน 11 ปีละกา บิดาชื่อนายแสนกล่อมปานมารดาชื่อนางปลิวกล่อมปานมีพี่น้อง5 คนอุปสมบทเมื่อพุทธศักราช 2497 ที่วัดศรีคีรีสุวรรณารามในงานผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิตครั้งแรกเมื่ออุปสมบทเสร็จก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีคีรีสุวรรณารามโดยได้รับการแต่งตั้งจากหลวงพ่อพุทธชงให้ดำรงตำแหน่งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศรีคีรีสุวรรณาราม โดยมีพระครูคีรีมาศพุทธชงวัดวาลุการามเป็นพระอุปชา พระประหลัดโถมเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระสมุกันวัดหนองกกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าวรธรรมโม หลวงพ่อทุเรียนได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉานและได้ศึกษาพระเวทวิทยาคมตลอดจนหลักการวิปัสสนาจากพระครูคีรีมาศธรรมคุณหลวงพ่อพุทธชงและพระครูพิราชธรรมคุณหลวงพ่อโถม เมื่อหลวงพ่อทุเรียนเรียนจนจบหลักพระวิชาต่างๆหลวงพ่อทุเรียนได้รับมอบหมายจากพระครูพิราชธรรมคุณหลวงพ่อโถมซึ่งสร้างวัดไว้ให้มาสานต่อพัฒนาวัดศรีคีรีสุวรรณารามที่บ้านท่าดินแดงมีเนื้อที่ 25 ไร่โดยใช้วิชาความรู้ที่ได้ศึกษามาณสมัยนั้นเป็นที่ป่ารกมากหลวงพ่อก็มาสร้างกุฏิเล็กอยู่ก็ได้รับความศรัทธาจากคนในพื้นที่ด้วยท่านเป็นผู้มีเมตตาสูงถือสมถะเรียบง่ายจึงทำให้การสร้างวัดนั้นเจริญขึ้นได้รวดเร็วและยังสร้างสาธารณประโยชน์เช่นสร้างโรงเรียนท่าดินแดง สร้างตึกสงฆ์ที่โรงพยาบาลคีรีมาศและเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและด้านอื่นๆอีกมากมายเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษในราชทินนามเดิมอีกทั้งหลวงพ่อทุเรียนยังช่วยเหลือสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับวัดที่ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยอนุญาตให้จัดทำรูปเหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อทุเรียนเพื่อหาทุนในการจัดสร้างในหลายๆวัดของจังหวัดสุโขทัย ด้วยวัย 84 ปี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศและเจ้าอาวาสวัดศรีคีรีสุวรรณารามหรือวัดท่าดินแดงหลวงพ่อทุเรียนเป็นพระสุปฏิปันโนที่ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติมีวัดปฏิบัติงดงามเป็นที่เคารพนับถือของสงฆ์และประชาชนทั่วไปเป็นที่น่ากราบไหว้เคารพนับถืออย่างสนิทใจหลวงพ่อทุเรียนได้รับอาราธนาเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกน้อยใหญ่ทั้งของจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงเสมอมาวัตถุมงคลของท่านมีความขลังเป็นที่เลื่องลือโดยเฉพาะชานหมากและตะกรุดโทนของท่านเป็นที่ต้องการของบรรดาลูกศิษย์จนสร้างไม่ทันอีกทั้งในขณะนี้หลวงพ่อทุเรียนกำลังก่อสร้างเจดีย์ศรีสุวรรณขึ้นภายในวัดขนาดความสูง 24 เมตรกว้าง 28 เมตรยาว 28 เมตรงบประมาณ 11 ล้านบาทเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและรอยพระพุทธบาทขอเชิญชาวจังหวัดสุโขทัยและใกล้เคียงร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างและทุกวันที่ 20 กันยายนของทุกปีคณะศิษยานุศิษย์จะจัดงานอายุวัฒนมงคลให้กับหลวงพ่อทุเรียนซึ่งมีพระสงฆ์และลูกศิษย์จากทั่วสารทิศมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น